สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะด้านเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับพลอากาศเอกสุบินชิวปรีชากรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ตรวจเยี่ยมการฝึกอบรมปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support และการดูแลสุขภาพจิตและจิตเวชผู้ต้องขังค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษพลอากาศเอกสุบิน ชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายอรรถสิทธิ์ทองแสงผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการร่วมให้การต้อนรับ นายอรรถสิทธิ์ทองแสงผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ปัจจุบันเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษมีผู้ต้องขังทั้งหมด สองพันสองร้อยสิบแปด คน จำนวนนี้มีผู้ต้องขังต่างด้าว แปด คน เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั้งหมด เก้าสิบแปด คน สถิติผู้ต้องขังเข้าเรือนจำที่ผ่านมาโดยเฉลี่ย เจ็ด คนต่อวัน ส่วนใหญ่จะเป็นคดียาเสพติดมากที่สุด ซึ่งเมื่อรับผู้ต้องขังเข้ามาต้องผ่านการกักบริเวณ ห้า วัน เพื่อเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อต่างๆ เป็นต้นว่า วัณโรค เชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส ขณะที่โรค เอ็น ซี ดี เอส เป็นต้นว่า โรคอ้วน โรคความดัน เบาหวาน จะมีการตรวจเช็คและควบคุมโรคกลุ่มผู้ต้องขังที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป โดยภายในเรือนจำมีการแบ่งเป็นแดนหญิงแดนชาย พร้อมการดูแลระบบสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อมที่ดี ภายใต้มาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต มาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร การจัดการบำบัดน้ำเสียและขยะมูลฝอย ที่สำคัญการบริการด้านสุขภาพผู้ต้องขังร่วมกับโรงพยาบาลศรีสะเกษ โอกาสนี้พลอากาศเอกสุบินชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ได้ประกอบพิธีเชิญหนังสือธรรมนาวาวัง หนังสือคู่มือชีวิตพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษ คณะวิทยากร และผู้ต้องขังอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ ต่อจากนั้นได้เป็นวิทยากรฝึกอบรม เรื่องปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Support และการดูแลสุขภาพจิตและจิตเวชให้ผู้ต้องขัง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนความรู้และทักษะในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ การใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ อี เอ ดี และการช่วยเหลือปฐมพยาบาลแก่ผู้ที่สำลักอาหารอุดกั้นทางเดินหายใจ โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น หกสิบห้า คนประกอบด้วย ผู้ต้องขังอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ หรืออสรจ จำนวน ห้าสิบ คน เจ้าพนักงานเรือนจำที่ควบคุมและปฏิบัติงานใกล้ชิดกับผู้ต้องขังจำนวน สิบ คน และเจ้าพนักงานพินิจ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจำนวน ห้า คน พร้อมทั้งมีพยาบาลวิชาชีพ และบุคลากรทางการแพทย์ในสังกัดเข้าร่วมสังเกตการณ์และปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการฝึกอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ